ดุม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 นี่ไม่มีก็มีแผนแล้ว
นั่นคือ
ผมมีเอาของเอาไปทั้งหมดเลยนะวู้
ทุกคนห้ามส่งเสียงดัง ห้ามตดเป็นเด็ดขาด ปี้ของคุณปี้
เออ เบียดเลย
ไม่ทำไงดีอ่ะพี่
ไฟฉายก็หมด
อ่ะ ก็เนี่ยมันมา
เฮ้ยนี่
โอ้ทางออกทางออก
นี่อะไรอ่ะโอ้ไฟเอ็กซิต
อุ้ยหีแม่เราจะกิน
เฮ้ยไหน
อะไร อะไร
นั่นไงล่ะ โยโย
กับระเบิดหรือพรมเช็ดเท้าวะเนี่ยเยอะจังอ้าวป๊อปปี้ป๊อปปี้
โย อีกแล้วเหรอ ผมคิดว่าข้างบนมีตัวอะไรไหม
ไม่มี แหละไม่เห็นมีเลย
ลุย
What?
ไม่ปิดประตู
พี่อยู่ไหน
อยู่ มาเด้สู้นะ
พี่เอาของ ว้าย
ว้า อะไรนักหนาวะ